สำหรับคลิปนี้นะคะมาเช็คกรรมเก่าจากพ.ศ.เกิดนะเราจะอิงจากดาวมฤตยูนะคะซึ่งผู้ที่สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะก็คือผู้ที่เป็นลัคนาราศีมังกรนะคะหรือว่าผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้นะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะถือว่าเมื่ออยู่ในภพเรือนใดก็มักจะส่งผลเรื่องความผันผวนแปรปรวนนะเรื่องนั้นๆนะคะดังนั้นก็ถือว่าในพื้นดวงชะตาของเราหากมีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนไหนนะก็ถือว่าเหมือนกับเรามีเรื่องของกรรมเก่าในเรื่องนั้นๆนะคะอยู่ในพื้นดวงสำหรับจุดประสงค์การจัดทำคลิปนะคะก็เพื่อทราบจุดอ่อนจุดแข็งในพื้นดวงชะตานะคะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของความวิตกกังวลจนเกินไปนอกจากนี้นะคะ พยายามทำรูปให้มันใหญ่นะแต่ด้วยเนื้อที่ก็ได้ประมาณนี้นะคะดังนั้นใครที่มองไม่ชัดหรือมองไม่เห็นนะคะก็รับฟังไปตามลำดับได้นะคะ ขอเริ่มที่ชาวมังกรนะคะที่เกิดช่วง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงนี้ก็จะมีอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะถือว่าจะเป็นช่วงอายุที่มีดาวมฤตยูทับลัคนาในพื้นดวงนะคะการที่ดาวมฤตยูทับตัวตนนะก็บ่งบอกว่าจะเป็นช่วงเจเนเรชันที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสนใจเรื่องการงานนะรวมทั้งเมื่อดาวผันผวนทับลัคนานะคะก็ส่งผลให้ชีวิตมีขึ้นมีลงนะเรียกว่าเป็นลักษณะขึ้นแรงลงแรงได้นะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะเรื่องของชีวิตที่มักจะพลิกผันนะเช่นเรียนมาอย่างหนึ่งก็ไปทำงานอีกอย่างหนึ่งหรือตั้งใจตั้งเป้าหมายไว้อย่างหนึ่งนะคะถึงเวลาจริงๆอาจจะพลิกผันไปในทิศทางอื่นๆได้ ในแง่ของเรื่องความคิดนะคะก็ถือว่าจะเป็นคนที่มีความคิดแปลกแนวมีไอเดียความคิดไม่เหมือนใครนอกจากนี้นะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพสำหรับบางท่านนะดาวมฤตยูทับลัคนาบางคนสุขภาพแข็งแรงดีนะคะบางคนมีโรคประจำตัวนะโรคที่ติดตัวมาแต่กำเนิดแต่ก็ถูกโฉลกดีนะคะกับเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเรื่องของนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะหรือมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีนะคะต่อมานะคะชาวมังกรที่เกิดในช่วง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ช่วงเวลานี้ก็จะอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีนะคะมฤตยูในพื้นดวงนะคะอยู่ในภพเรือนวินาศนะเป็นภพเรือนที่กึ่งดีกึ่งเสียนะคะภพเรือนวินาศเป็นภพเรือนที่ส่งผลให้เราเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะเรื่องสำหรับทางการงานก็มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานค้นคว้าวิจัยนะหรือทำอะไรก็มักจะโฟกัสหรือว่าลงลึกลงรายละเอียดเป็นพิเศษนะเป็นคนที่สนใจอะไรก็ค่อนข้างที่จะจริงจังได้นะสำหรับเรื่องการค้นคว้าการศึกษาต่างๆนะคะบางครั้งส่งผลในเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลนะเรียกว่าเป็นลักษณะต่างแดนทางไกลในถิ่นที่อยู่ที่ห่างไกลผู้คนนะหรือแบบไกลมากๆนะคะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะในเรื่องเร้นลับเรื่องที่ค่อนข้างลึกซึ้งที่ต้องใช้เรื่องของการ ศึกษาค่อนข้างนานได้นะคะสำหรับภพเรือนนี้นะคะมักกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงในชีวิตได้บ่อยนะเช่นเรื่องของอุปสรรคได้นะคะเรื่องของโอกาสก็ได้เหมือนกันนะเรียกว่าเป็นจุดที่บางครั้งเราเองก็คาดไม่ถึงนะกับหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินได้นะสำหรับภพเรือนนี้นะคะกระตุ้นเรื่องภาระเรื่อง ปัญหาที่สลับซับซ้อนในชีวิตที่บางทีจะเป็นอยู่สักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ดาวยังไปกระตุ้นในเรื่องของคู่แข่งศัตรูนะหรือศัตรูที่มองไม่เห็นนะอาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคได้นะแต่ข้อดีนะคะก็คือดาวมฤตยูในภพเรือนนี้ก็ถือว่าสิ่งที่กล่าวมาก็จะอยู่เพียงชั่วคราวนะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนเราใช้กรรมนะเมื่อหมดช่วงเวลานะคะศัตรูคู่แข่งอุปสรรคก็หายไปนะคะเป็นสภาวะที่ปัญหาอุปสรรคและคู่แข่งศัตรูก็อยู่ไม่ทนเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะชาวมังกรที่เกิดในช่วง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็จะเป็นช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง ปีนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะถือว่าเป็นภพเรือนที่ค่อนข้างดีนะลาภะก็คือลาภผลนะคือสิ่งที่ได้ไม่คาดคิดนะคะดังนั้นในชีวิตของคนที่เกิดในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีช่วงจังหวะได้ลาภนะหรือว่าได้ถูกรางวัลใหญ่นะหรือมีโชคใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตได้นะคะบางคนไม่ได้มาจากเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาสู่ชีวิตก็ส่งผลให้ ชีวิตดีขึ้นนะแบบปุบปับฉับพลันได้นะคะเนื่องจากดาวมฤตยูก็เป็นดาวที่ส่งผลให้เกิดลาภแบบปุบปับฉับพลันได้ด้วยนะคะอะไรก็ดีในแง่มุมของเรื่องการลงทุนนะเรื่องของการใช้เงินไปกับเรื่องของการค้าการขายนะก็ถือว่าเป็นดาวผันผวนนะบางครั้งลาภผลก็อยู่ไม่ทนอยู่ไม่นานนะคะหรือว่าเรื่องของการเก็บรักษาลาภผลที่ได้มาบางทีก็อาจจะมาเร็วไปเร็วนะมีลักษณะความผันผวนในเรื่องของลาภผลได้ด้วยเช่นกันนะคะส่งผลให้บางคนมีเรื่องของรายได้รายรับนะหรือลาภลอยเกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีได้นะคะเช่นเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับอะไรสมัยใหม่นะเรื่องเกี่ยวกับลาภทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะหรือมักเป็นคนที่มีโชคลาภแบบแปลกๆอยู่เสมอนะคะส่งผลให้นะคะมีเรื่องของช่องทางรายได้นะบางคนเป็นลักษณะอาชีพการงานที่พิเศษไม่เหมือนใครนะหรือมีช่องทางการหาเงินเป็นเฉพาะส่วนตัวนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะที่เกิดช่วง ห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะก็จะอายุประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะดาวมฤตยูในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะจะอยู่ในภพเรือนกัมมะนะก็คือภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ตำแหน่งการงานความรับผิดชอบนะคะดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะคะส่งผลดีกับเรื่อง การงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ นวัตกรรมความทันสมัยต่างๆได้นะคะ อย่างไรก็ดีดาวมฤตยูส่งผลให้หน้าที่การงานบางทีมีลักษณะไม่ค่อยมั่นคงนะ อาจจะเป็นงานที่ทำอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการผันผวนเกิดขึ้น บางคนเหมาะกับเรื่องการงานที่ทำในระยะสั้นๆนะคะ บางท่านนะคะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานนะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยเสถียรนะ ก็จะมีลักษณะการงานที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ งานที่ถูกโฉลกนะคะ ก็มักจะเกี่ยวข้องกับงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะคะ งานที่หยิบจับทำอะไรที่คล้ายๆงานอดิเรกความสามารถพิเศษที่ทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันได้นะคะ ต่อมานะคะ ชาวมังกรที่เกิดในช่วง สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะอายุช่วง สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบหก ปีนะคะ ดาวมฤตยูในพื้นดวงของคุณอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ ก็คือภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะ เรื่องของต่างประเทศ เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะ เรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการนะคะ โดยดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะคะ ก็ส่งผลให้มีความสนใจในเรื่องของการศึกษานะ ในเชิง แอบสแตรก ต่างๆนะ บางคนก็เป็นเรื่องของ อ่า หลักธรรมคำสอนได้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงหรือจุดหักเหในชีวิตบางทีเกิดขึ้นจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่ อ่า มีศักดิ์มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ ท่านมีวิถีชีวิตมีเรื่องการงานนะ หรือมีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางมากก็ได้นะคะ เนื่องจากภพเรือนสุภาก็เป็นเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวนะ เรื่องของอะไรที่ อ่า เป็นลักษณะความเจริญก้าวหน้างอกงามนะคะ ส่งผลดีนะคะ ไปกระตุ้นเรื่องประสาทสัมผัสนะ เรื่องจิตพิเศษนะ เรื่องความสามารถทางจิตก็ได้ นอกจากนี้นะคะ อาจส่งผลกับบางท่านที่มีลักษณะความคิดวกไปวนมานะ เป็นลักษณะฟุ้งซ่าน มีความวิตกกังวลได้ง่ายก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะอายุในช่วง ห้าสิบหก ถึง หกสิบสาม นะคะ ดาวมฤตยูของคุณอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ เป็นภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงได้นะ นอกจากนี้เป็นภพเรือนที่อยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ ในชีวิตนะคะ ก็มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแปรผันในเรื่องของเงินทองเรื่องฐานะได้นะ เนื่องจากดาวมฤตยูตรงนี้นะคะ อ่า ก็กระตุ้นเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะ ก็โดยตรงกับเรื่องการลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะ เนื่องจากดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้อ่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นนะ หรือว่าคุณมีเรื่องความทุกข์เกี่ยวกับสุขภาพก็จะเป็นอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ เข้าทำนองว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมนะคะ เมื่อหมดช่วงเวลานะ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นก็อาจจะหายไปได้เองนะคะ นอกจากนี้เรื่องของคู่แข่งศัตรูนะ ก็ส่งผลนะ ก็มีด้วยนะ แต่ว่าดาวมฤตยูในทุกสถานภพนะคะ ก็ส่งผลให้คู่แข่งศัตรูมักแพ้ภัยนะคะ เรื่องอันตรายหรือเรื่องอะไรที่ร้ายแรงก็มักจะเฉียดหรือมาไม่ถึงตัวนะคะ บางท่านนะคะได้ประโยชน์จากเรื่องเงินทองนะ ที่ได้มาจากเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์เรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆในชีวิตนะคะ หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บความตายก็ได้นะก็ส่งผลดีกับเรื่องการเงินการทองนะคะสำหรับท่านที่มีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะก็อาจจะต้องเก็บเป็นสินทรัพย์หรือเป็นข้าวของไปนะคะเนื่องจากดาวมฤตยูจะส่งผลให้คุณมีเงินแล้วก็มักมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่เสมอนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะที่เกิดในช่วง สอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสาม นะคะช่วงอายุก็คือ หกสิบสามถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะดาวมฤตยูของคุณในพื้นชะตาอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะก็คือภพเรือนตรงกันข้ามกับลัคนา ส่งผลเรื่องของหุ้นส่วนนะคะเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะรวมไปถึงเรื่องของคู่ครองนะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการผันผวนได้นะในชีวิตอาจจะมีปัญหาเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะคบหาใครนะคะมักมีความผันผวนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเรียกว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะนอกจากนี้นะคะมักเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างวัยนะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการสมรสได้นะในช่วงชีวิตนะคะบางท่านนะคะถูกโฉลกดีกับเรื่องของการค้าการมีหุ้นส่วนหรือผู้สนับสนุนนะคะที่มาจากเรื่องต่างแดนทางไกลต่างประเทศนะคะ สำหรับชาวมังกรที่เกิดในช่วง สิบสาม กรกฎาคม สองสี่แปดเก้า ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองสี่เก้าหก นะคะ ช่วงอายุก็คือจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเจ็ด นะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนอรินะคะเป็นชาวมังกรที่ถือว่าค่อนข้างสู้ชีวิตนะเนื่องจากภพเรือนอริก็เป็นภพเรือนแห่งปัญหาอุปสรรคนะคะกว่าจะได้อะไรมาถือว่าต้องใช้ความอดทนสูงนะคะนอกจากนี้ภพเรือนอรินี้ยังหมายถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาคู่แข่งศัตรูนะแต่ข้อดีนะคะของดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนทุสถานภพนะคะก็คือคู่แข่งศัตรูก็มักจะแพ้ภัยไปนะเรียกว่าอะไรที่เป็นภัยที่ใกล้จะมาถึงตัวก็มักจะมีอันต้องมาลายหายไปนะคะรวมไปถึงโรคภัยต่างๆนะคะก็เป็นอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะพอถึงจังหวะที่ ใช้กรรมหมดแล้วนะหรือเรื่องของการ เจ็บป่วยอะไรก็มักจะมีหนทางทุเลาเบาบางนะคะหรือบางทีก็หายไปได้เองนะคะ ชาวมังกรนะคะที่เกิดในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบสาม นะคะ ดาวมฤตยูจะอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรนะเมื่อดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะบางคนก็มีความใกล้ชิดบุตรหลานนะบางคนก็อยู่ห่างไกลกันนะคะหรือมักมีปัญหาเรื่องบริวารความไม่คงทนของ คนต่างวัยที่จะต้องเกี่ยวข้องกันได้นะคะนอกจากนี้ส่งผลให้ชอบเสี่ยงโชคนะมีลักษณะใจกล้าได้กล้าเสียนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรบางช่วงในชีวิตนะคะมีจังหวะมีโชคเฮงนะในเรื่องของการเสี่ยงดวงต่างๆนะคะบางท่านมีโชคดีกับเรื่องแหล่งรายได้นะเรื่องของงานอดิเรกเรื่องของแหล่งที่มาของเงินทองแปลกๆได้นะคะอย่างไรก็ดีดาวมฤตยูเป็นดาวที่ผันผวนนะบางทีก็ส่งผลให้มีลาภผลอยู่ช่วงนึงนะบางช่วงก็อาจเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ได้ สำหรับในภพเรือนต่อไปนะคะก็คือภพเรือนพันธุนะคะก็คือน้องๆนะที่เกิดช่วง หก มีนาคมปี ห้าเก้า นะคะถึง เจ็ด กรกฎาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะ ตอนนี้ก็จะอายุประมาณ หนึ่ง ขวบถึง แปด ขวบนะคะ ดาวมฤตยูของเด็กรุ่นนี้นะคะ ก็อยู่ในภพเรือนพันธุนะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ เรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะ การที่ดาวมฤตยูในภพเรือนนี้นะคะ บ่งบอกว่า เดินทางบ่อยนะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหลายๆครั้งนะ ในช่วงชีวิตนะคะ นอกจากนี้ชีวิตอาจเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศ เรื่องต่างแดน เรื่องทางไกลสำหรับเยาวชนชาวมังกรที่เกิดช่วง สอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ช่วงอายุ แปดถึงสิบสี่ ปีนะ เป็นดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ ก็คือภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงสังคมนะคะ ชีวิตนะคะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องเพื่อนฝูงนะค่อนข้างมาก บางคนมีเพื่อนเยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนในแวดวงโซเชียลออนไลน์นะ หรือว่าบางคนมีเพื่อนน้อยนะ เป็นลักษณะเน้นคุณภาพก็ได้นะ มีความผันผวนเกี่ยวกับเรื่องการคบหาผู้คนได้ เช่นคบคนเป็นกลุ่มๆไปนะ อาจเนื่องจากย้ายโรงเรียนบ่อยนะคะ มีเรื่องของการเดินทางหรือว่าอาจรู้จักคนหลายกลุ่ม บางคนในช่วงชีวิตนะคะ มีการแยกออกจากเรื่องของพี่น้องนะ คนใกล้ชิดนะ เนื่องจากภารกิจหน้าที่ไปเรียนต่อหรือหน้าที่การงานนะคะ การคบหาต่างๆถือว่าสำคัญนะคะ กับชาวมังกรนะในรุ่นนี้นะคะ เนื่องจากเพื่อนฝูงแวดวงเป็นลักษณะที่เกิดความผันผวนได้นะ หากคบในกลุ่มที่ดีนะคะ ก็จะชักนำไปสู่เรื่องดีนะคะ หากเจอกลุ่มที่ไม่ดีนะ ก็จะนำพาความเสียหายมาสู่ชีวิตได้ ดังนั้นก็อาจต้องระมัดระวังเรื่องการคบหานะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะ ที่อายุ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเกิดช่วง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ดาวมฤตยูจะอยู่ในภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับนะคะ เป็นภพเรือนนะคะ ที่เมื่อดาวผันผวนไปอยู่นะ จะทำให้เรื่องของการบริหารการเงินนะคะ มักจะมีปัญหาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ เรื่องของการเงินการทองมักรั่วไหลมีที่ไปนะคะ เรียกว่าต้องอ่าอยู่ในสภาวะที่ต้องปลูกฝังเรื่องการบริหารทางการเงินนะคะสำหรับข้อดีนะคะ ก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการหาเงินนะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลได้ดีนะคะ เรื่องเกี่ยวกับไฮเทคเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการหาเงินหาทองนะ หรือว่าเน้นไปที่เรื่องของอะไรที่ทันสมัยไฮเทคก็มักจะเป็นแหล่งเงินทองของชาวมังกรที่เกิดในช่วงนี้นะคะ ส่งผลเรื่องของสถานะทางการเงินนะ มีจังหวะที่ดีด้วยนะ มีจังหวะผันผวนด้วยนะคะ เรียกว่ามีมีหมดหมดได้นะ สำหรับดาวมฤตยูในเรือนการเงินนะคะ ส่งผลให้เมื่อมีเงินก็มักมีรายจ่ายเข้ามานะคะ เรื่องของการเก็บเงินก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะ มีเหตุให้ต้องใช้นู่นนี่นั่นนะคะ ดังนั้นเรื่องของการบริหารทางการเงินการเก็บออมนะ ก็เน้นไปที่เรื่องของการเก็บไปในสินทรัพย์นะ ซื้อของชิ้นใหญ่นะคะ หรือว่า ลงทุนอะไรที่เป็นเชิงเก็บสะสมระยะยาวนะ น่าจะเหมาะสมกว่านะคะ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะ ในเรื่องของดาวมฤตยูส่งผลกับภพเรือนต่างๆของชาวมังกรอย่างไรนะคะ สำหรับในเรื่องของช่วงวันเกิดพศต่างๆนะ สำหรับใครที่ไม่ตรงตามนี้นะคะ ก็เป็นได้ด้วยนะ เนื่องจากในบางปีนะคะ ดาวมฤตยูก็มีการโคจรช้าหรือเร็วในบางช่วงได้เหมือนกันนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมังกรนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ